รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาตรวจเยี่ยมผู้ประกอบการผลิตอาหารมาตรฐาน จี เอ็ม พี รายใหม่ พร้อมชื่นชมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษขานรับนโยบายอย.อนุญาตสะดวกรวดเร็ว นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าเภสัชกรวีรชัย นนวชัย รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้ตรวจเยี่ยมสถานที่ผลิตอาหารแปรรูปประเภทเนื้อสัตว์ณบริษัทฟาร์มทานทอง สองห้าสี่สาม จำกัด ตำบลดู่ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นสถานที่ผลิตอาหารแบบครบวงจร และได้รับอนุญาตสถานที่ผลิตอาหารตามเกณฑ์มาตรฐาน จี เอ็ม พี จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะทำงานร่วมให้การต้อนรับ และนำเข้าเยี่ยมชมกระบวนการผลิต มีนางสาวประภานิธิ อ่วมพันเจริญ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทฟาร์มทานทอง สองห้าสี่สาม จำกัด นำเข้าชมสายการผลิต รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวว่า อย.มุ่งเน้นให้บริการด้วยระบบการทำงานแบบดิจิทัล ทำให้ผู้รับบริการสามารถเข้าใช้งานได้จากทุกที่ทุกทางทุกเวลา ทำให้ลดค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการเดินทาง เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและมุ่งเน้นผู้บริโภคปลอดภัย จากการเยี่ยมชมต้องชื่นชมบริษัทฟาร์มทานทอง สองห้าสี่สาม จำกัด ที่พัฒนาสถานที่ผลิตอาหารได้ตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี และยื่นขออนุญาตผ่านศูนย์บริการผลิตภัณฑ์สุขภาพเบ็ดเสร็จของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ ที่ได้รับการรับรองเป็นศูนย์ราชการสะดวกระดับก้าวหน้า โดยพัฒนากระบวนงานปรับลดขั้นตอนและระยะเวลาอนุญาตตามนโยบายของอย.ผ่านระบบ e-submission พร้อมสร้างสรรค์นวัตกรรม Smart เอฟ ดี เอ ศรีสะเกษ และศรีสะเกษ Food Study ร่วมกับการบูรณาการทีมเครือข่าย ให้คำแนะนำและตรวจประเมินระยะไกล Remote Audit ถือเป็นการยกระดับการให้บริการเพื่อให้ผู้ประกอบการได้รับอนุญาตที่สะดวกรวดเร็ว ควบคู่การส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัด และมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์ที่นำมาจำหน่ายแก่ผู้บริโภคมีความปลอดภัยตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวย้ำอีกว่าถึงอย่างไรก็ตาม อย.คงคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นสำคัญ จึงมุ่งเน้นพัฒนาการให้บริการและพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการเพื่อความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ เชิดชูสถานประกอบการดีได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี มีจริยธรรมเด่น ช่วยเหลือดูแลสังคม ด้วยรางวัล อย. Quality Award เป็นแรงจูงใจจึงมั่นใจได้ว่า อย.มุ่งยกระดับการให้บริการแก่ผู้ประกอบการ เพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดควบคู่กัน
วันนี้ก็จะได้มาเห็นทั้งในส่วนของเอ่อการดำเนินงานของทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในฐานะผู้อนุญาตแทนสำนักงานคณะกรรมการยานะครับ จากดูข้อมูลแล้วก็ขอชื่นชมทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษนะครับว่า ปฏิบัติงานได้เป็นไปตามแนวทางที่ทางสำนักงานคณะกรรมการยาให้แนวทางการปฏิบัติไว้ทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ มีการตรวจสถานที่ตรวจเอกสารแล้วก็อนุมัติอนุญาตโดยเร็วนะครับจากฟังทาง ข้อมูลก็คือบอกว่าสามารถอนุมัติอนุญาตสถานที่ผลิตอาหารได้ภายในหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ที่ตอนนี้ฟาร์มทานทองขอไปแล้วสี่รายการเนี่ยคือลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเอ็นหมูนะครับแล้วก็แหนมกระดูกหมู แล้วก็มี ไส้กรอกหมูไส้กรอกอีสานนะครับสี่รายการนะครับก็ ตรงนั้นใช้เวลาวันเดียวนะครับแล้วก็มีที่ทางผู้ประกอบการให้ข้อมูลก็คือว่าผลิตภัณฑ์รายล่าสุดเนี่ยเพิ่งขอเมื่อวันเสาร์นะครับซึ่งเป็นวันหยุดราชการแล้วก็ได้รับอนุมัติอนุญาตภายในวันเสาร์เลยนะครับ
วัชรพงษ์ อิ่มทองสุขถ่ายภาพ กิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน